อืม นี่ ขี่แตกข้ามองเลยมันนี่ คือสิเมื่อยยางขนาดนี่ ทีมงานนำห้อยแล้วนี่ <laughs> ในแผนกนำห้อยทุกคน นี่ห้อยใหม่ๆนี่ พูด สี่คนนะพูดตามกันขึ้นมา ส่วนสามคนไปลัด พี่ห้อยขึ้นมา เอ้า มุ่งมันได้เลย
พูดได้มอง
แซ่บบ่ลาบนะ
อืม แซ่บนะ
ฮู้บ่ว่าเป็นหยังจึงแซ่บ
เป็นยัง
นกครับทักทายสบายดีเบิร์ดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว บอลอีกคือเก่าทุกคน ตอนนี้เรากำลัง กำลังไปลัดแรงนะ ไปมื้อนี้ก็สิไปจนค่ำเลยมื้อนี้เอา อ่าเราใหญ่ไปแต่มื้อนี้ มื้อนี้เฮาสิ ถือว่าคันนั้นได้ลั่นแล้วแม่นตัวใหญ่โลดมื้อนี้นะ อ่ะโอเคทุกคน ไปติดตามนำกันจนค่ำจนมืดพุ่นแหละมื้อนี้ ได้หรือบ่ได้ก็ คลิป ก่อนๆนี่ก็เราเจอ อ่าหอยหมูใหม่ๆทุกคนเลย ไปนั่มรอบนี้ไปผู้เดียวเลย ทุกคน มานี่เจอหอยหมูนะหอยใหม่ๆนี่นะ หากระยังนำไปนี่ นี่นี่นี่เขาดอนตัวนี้ คิดว่ามันน่าจะมาแถวนี้แหละทุกคน แต่ว่าแนมบ่เห็น บ่เห็นหอยมันข้ามไปนี่ มันข้ามกับน่าจะบ่เห็นเพราะว่ามันมีใบไม้ค่อนข้างหลาย นี่ทุกคนลอกมาหอยในหมูมันไปก่อนหน้านี่แหละนะ หอยใหม่ๆเลยนี่ โอ้ดุดลอกไปทางไหนดิ เบดุดไปไหมเลยนี่ มันไปก่อนหน้าเอานี่น้อยเดียวหนึ่งทุกคน เดี๋ยวให้มันดุดแต่ หอยหมูทุกคนมึงก็นี่นะ หมูหลายโตเลยเนี่ย เบิ่งหอยใหม่ๆเลย งานนำทางเลย อืม พุ่นไปแล้วทุกคน สัตว์ใหญ่แล้วนะ พุ่น พุ่น พุ่นนะ โอ้ยควาย ควายทุกคนควาย ตอนนี้ก็จนค่ำจนมืดเลยทุกคน ตอนนี้กำเมื่อก่อนทุกคนนะ บ่ฮู้ว่านายพรานใหญ่เพิ่นมาแล้วหรือยังนะ ค่ำมืดเลยนี่ก็ ไปเจอกันอยู่แคมป์พุ่นละ
โอ้ย
หมูนะ เป็นไรเจ้าไปมื้อนี้
บ่พอ
บ่พ่อหมู ห้อยก็บ่พ่อ
พ่อก็หอยพวกดง
ห้อยเก่าๆหรือห้อยใหม่ๆ
ไม่กันมัน หมูมัน มันหลัก มันนึงพายยิง
เออเดินนำข้างในไก่ไก่ข้างใน
น้ำ น้ำมันหากินบ่ดังนะแบบว่า หมูสองโต
เออ
มันเล็กให้เล็กนี่เฮาผู้เดียว ถ้ายิงจนคำมันก็บ่ออกมาใช้ ยางมา
ได้ยัง
ได้เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดปวกเข้าไปล้าง
โอ้ ได้เห็ดปวก นี่ เนาะ
พอนกกินมังไห้เสียขนาด
อยู่บนไหน
ผู้ทานกบน้ำต่ำนึง
เออ
สามเทือมแตกจึงออกหมด ถึงกบไห้นะ
ต้องต้องมันให้มันออกสิ กระหอกได้จ้ะ
ยางพามาแล้วหอกบ่มีดอก
บ่เจอบ่
นกเป่าจะป้อระดับสองร้อย
ได้นายพัน
โอ้ยพ่อแต่ห้อยหัวหน้าเอ้ย
นายพันน้อยบ่
เฮ็ดได้อันนี้ลาบกระหอกบ่
เออ
โอ้ ไผมันกระหอกนะ
เจ้านั่นแหละ
โอ้ มันอยู่เนาะ พี่เห็ดปวก ในพานใหญ่ประมาณเห็ดปวกเนาะในพานกระสอบ
เป็นกระชอบ
เอาเป็นกระสอบ ยังได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเห็ดปวกนี่ก็ ตัวใหญ่จะโบเจอ
พ่ออยู่อันพ่อ ทึกบอกก่อน
บ่พ่ออยู่ว่าเจ้าหาหมูนะ
บ่พอนะ
บ่พ่อเลย
ไปบ่ถึกบอลมันมันก็
ครับกู หมูนะอยู่แถวนี้หมูนะ
หมูอยู่สามโตแล้วเนาะ
อยากว่าอยู่ใด
เออ
คนเจอมีแต่พูนชีดทั้งหมด
อ่า
โอ้ยกะว่าเจอจะค่อยเจอจะค่อยมานำเจ้าแล้ว เจอหอย
ลาบเอาติ
เออ
กับกระหอกบ่
เออ
นกกับกระหอกติ
เออ
เออ
ลาบใส่กันได้เต้
โอ้ยบ่ได้ฆ่าได้อันนี้นะ
มันสิลงไปบนได้เนาะ
เออ
ลงไปบนเดียวเต้
<laughs> ลงบนเดียวแหละ แต่มืดฝนใหม่เลยนะทุกคน รอตัว
เจดันตุกเดียวล่ะเจดัน
คือว่าโตดุไป
เห็ดปวกทุกคน กำลังนึ่งข้าว
อยู่กับมาใกล้สองคนเลย นี่นะ ทางนั้นก็ฟันฟืนโป๊กโป๊กของเพลงเอออ่าเอออ่าเออ
เป็นอะไร มื้อน่ะ เป็นอะไร
โมก็รุด
บ่ได้พอเนี่ย
ตัดตัดเฉยอยู่หากิน
เออ
แต่
เฉย
แล้วมื้ออื่น
ปลาฉาน
เออ
สิไป อนากรมให้เจอละ
ไปเอามาให้
ไปเอามังให้กัน
<laughs>
นกเป่าเขาดีขนาด
เออ
แต่สิไปเอามังให้มันต้มให้กิน
ตั้งแต่อันข้ามักให้ชาวมากนี่หมดเลยเนาะ
หมดเลยมัน
หมดคักอะไรเนาะ
เป็นนี่เลยได้เริ่มมีแล้วเริ่มสิสายแสงอีกแล้ว
<laughs>
เออแต่ว่าหมดถามหมดจงมังให้แล้วก็แม่นเพิ่นก็หมดคือกัน
หากว่ายามพ้นนี่ก็ยังมีอีกได้
เออเออ
ยังมีอีกอันหนึ่งได้
เอ้ยแน่มันแหละ
ปรากฏเด้
เห็นบ่
อันนี้ได้
โอ้ยเป็นหลายพันเนาะสิบ่บ่
เดี๋ยวได้ของเจ้าอันนี้ฮะ
บ่ได้ใช้มองเลยนะ
ปลาโทนี่เด้ปรากฏปลาไก่เลยอันนี้
อืม
ยามนี้ไม่ต้องห่วงยามนี้นะ
เพิ่นเพิ่นไปเพิ่นบ่ได้ขับมือเปล่าได้
เออ
โอ้ย
หมานอยู่ชะเนาะ
เพิ่นต้อง โอ้ยเพิ่นต้อง เต็มมันแล้วแหละในดงเนี่ย
เอาเป็นกระสอบ
เอาเป็นกระเช้า มีเอาหมักก็ได้
แน่นั่นบ่โอ้เอาเมื่อหลายๆจ้ะ
นั่นแหละ
<laughs> ฝนมาอีกแล้วทุกคน
ตา ตาเนี่ยได้เลย
ปลาตัว กูเฮากับจนสิเปียกเลยนะ เก็บเครื่องก่อน ฝนสาดมาทุกคน ตอนนี้เฮาย้ายบอนนอนทุกคน เข้ามานอนใน ใต้ท้องรถนะ เข้ามานอนในพื้นรถเพราะว่าฝนตกแห้งมานี่ ว้าว ฝนตกแห้งแล้วทุกคนเลย โอ้ฝนตก มาเยินมา โอ้ไปทางหลังพู นี่ลูกโดด โอ้หลับแนวบ่นี่หลับแล้วเนาะ
ได้หมอนะ ไอ้หมอ
เด้
บ่แม่น
หมอยัง
ยังมีหมอหนึง หมอน้ำซุป
หมอน้ำซุปเบิกสิไปเอา
อ๋อแง่
อันเนี้ย
แง่ก็ไป
เขามัน
อย่างนี้ตัวนี้นะบิ๊กคือจบ
ทอกแค่นี้เลยจ้ะวะ
เออแดงช่วยแล้ว
มามาเอาแล้ว
อืมอืมอืมเออ อ๋อ
อ๋อ
กัน
โอ้เช็ด
ลองเด้อเด้อนี่เด้อเด้อเด้อบ้าน
นี่
นี่กินข้าวสองเถื่อ เอามาถึงมา
ปลาตัวแกงเห็ดปวกเนาะ
เข้ามาเข้ามาเอาตกมาเป็นเอา
ฝนกระตกรอบลาบ ยำแห้งก็ไม่ได้เห็ดปวกอ่ะ
มันกล้า
หอม โอ้เหงาเลยแหละ พวกบ้านเฮาดูกันนะ
มันต้องโตใจให้น้อยตัวเนาะ
เอาตัวไหม ไม่ได้มา
เออ อืม ก็ประมาณว่าขายแค่นี้เนาะ
ขายอยู่บ้านเอื่อนเขา โอ้โห
อืม
โอ้ยอยู่
ไอ้คนแต่งตัวมาไงแต่ก็โลไทยยังเต้น คนขายยังเต้น ยังคนเห็นเนื้อห้าคน ทำตัวเอง
ไม่ก็จะเจ้าเถอะ
หอมคักเลยเนาะ
หอน
พูดได้ยังมอง
แซ่บบ่ลาบนะ
อืม
แซ่บนะ
ฮู้บ่ว่าเป็นหยังจึงแซ่บ
เป็นไง
นกเป้ากับกระหอกแล้วเนี่ยเนาะ
เออใจนำกันได้
เออ
เออ
เข้ากันเนาะ
นี่น้ำสดมันแห้งโน่นี่
เข้ากันเข้ากัน
โอ้
ออกกลมๆครับ
น้ำสดแห้งนัวพุ่นน่ะ อ่า ลองมันเนาะ
บ่
อืมเห็ดปวกกันยาวก็ได้เนาะ
เดี๋ยวเกลือเนี่ย
<laughs> อยากเกลือนี่ มันก็ตกแบบบาบทุกคนเลย แล้วบรรยากาศ แต่บรรยากาศกินแล้วก็นอนแล้วนี่คือ
อย่าจะไปการบ่มีนะ
อืมแนวนี้แหละยามมายามฝนกันแนวนี้แหละ กินข้าวแล้วแล้วก็พี่แหละบอนผักอะ อยู่พื้นพี่แหละ
มองนอน
บอนนอน
สบายฝนบ่ตกใจ
แต่ว่ามันก็อยากแคบในจังหน่อยแหละ
ได้
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราพักผ่อนก่อนเราตั้งเวลาไว้อ่าตีสองเดี๋ยวเราจะไปการนะ คันฝนเช้าก็น่าจะได้ไปทุกคนคันฝนบ่เช้าก็โอ้ยาวเลยแหละ ไปเลาะการทุกคน ไปคนเดียวจนแจ้งเลยได้ไปมื้อนี้นะ จะกี่เจอบ่เจอแหละ ออกมากับฝนตกหลัดอีกแล้วทุกคนนะ โอ้หากินลำบากฝนบ่อำนวย ว่าสิไปลัดจนแจ้งเลยกับฝนตกหลัดอีกแล้ว ฝนมาแห้งซับแต่ว่ามาหลบข้างๆต้นไม้หาทำบ่เห็นทุกคน และถ้าเบิ่งแจ้งๆจะนอนนะ ฝนเริ่มแห้งทุกคนแห้งมาเรื่อยๆ เข้ามาหาชนทำก่อน อาโธ่ เทพบริธรรมครับ คือสิแจ้งแน่แหละทุกคน แนมออกไปเห็นแสงแล้วก็ฝนก็คือสิซ่าๆแน่แหละ เดี๋ยวออกแต่นี่ก่อนนะ ทำเลยก็คักอยู่ เป็นตามีสัตว์เลย น่าจะเป็นพวกเม่นพวกฮอนนะ มานอนมาเล่นแทน โอ้แจ้งหูแจ้งตาแล้วก็ ฝนก็ตกดีขนาดทุกคนเลย เดี๋ยวเราไปหา ทีมงานสิพาไปนำหมูนะมื้อนี้นะ ตอนนี้มาฮอดแล้วก็ทีมงานก็ไปหมดแล้วได้ทุกคนก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เฮ็ดกินก่อนจังไปบาดเดียวเพราะว่า มื้อนี้สิพากันไปนำหมูนะ หาเอาหน่อไม้นี่แหละมากินก่อนทุกคน ตอนเช้าๆนี่
อ๋อ ไปทางกลาง ตัวสีอ่อน
กินไปต้มไปนำ
ว่าตัวลมเพื่อเกิด
กินซำนี้ไปก่อนมื้อนี้
เกินไปแล้ว ยังไม่ได้ด้วย
จะฝืนจับ น้องจับ
ทางนี้ทาง ตัวเผาอยู่นะ มันเพื่อนพี่น้อง
เอาตัวทิพย์หนึ่งเขาใส่ถุงฮะ
กินน้ำไม้ต้มกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็
เนาะยากได้
จะได้พากันไป
แต่พออันนี้บริกินเลยนะ
ลัดหมูก่อนทุกคนบาดนี้ ไปหมดเลยนะทีมงานซ้ำว่า
เอาหมุนยาเลยนะ
พากันไปโหนะพาเนตก็มานะกินข้าวแล้วไปทุกคน ตอนนี้กำลังพากันไป อ่าโหหมูหรือว่าไปลงไปสำรวจเบิ่งทั้งหุบเหวทั้งพุ่นแหละ ไปแบบอ่าสไตล์แบบโหเอานะหรือว่า โอ้ย เจอห้อยแล้ว
ไปไปไปเบียงนำไปพี่ก็ ผมหามความเนอะ
เราได้แยกกันไปบ่บัดนี้ฮะ
เออขอกันเลยผมไปลัด ลัดหาหอยลัดขอกัน
ไป
พอห้อยฟ้านทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวจะแยกกันไปคือเก่าลงไปทางพุทธเฮา เพราะว่าเอาทีมงานมากันเจอห้อยแล้วก็ เอาทีมงานมากันเจอห้อยแหละ อ่าเอาทีมงานเข้าไปนำแล้วก็นายพรานแล้วก็ไปลัดนะ เจอห้อยหมูดุดเลยทุกคนใหม่ๆเลยนี่ เดี๋ยวจะนำเข้าไปนะ ดุดดุดเต็มมาเลยแต่นี่ แต่ว่าทีมงานก็แยกกันไปแล้วทีมงานนำก็ มีแต่เดี๋ยวจะนำนายพันเอสไปลัดนา ไปหาลัก เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่ง นำแล้วก็กันไป เออทีมงานอยู่ เออ ไปเพราะว่านัดเจอกันที่ทางกันนี่ นัดกันนะได้ มาคบกันจังนัด ตอนนี้พาทีมงานเข้ามาทีมงานนำห้อย นี่ห้อยหมูแถวนี้มีแต่ให้ทีมงานนำไป เดี๋ยวมันกินหน่อไม้นี่ฮันกัน นำไปโลกมัน ขึ้นไปทางพุ่นแหละ หมูหมูได้กินเลยทุกคน เบิ่งห้อยนะจนอยากช้ำซ้ำนี่ จอยกระจายแล้วมันกิน มึงมันดุดแถวนี้เต็มมาทุกคนเลย อ๋อตัวลึก หมูบอกกิน
เขาไปรับตั้งนานเขา
ขอให้นั่นบ่ บอกเลย
เออพอไอ้ปะหอยได้ฉันนำไป
แกงใช้ได้ตัวไหน
ฮะ
ตัวไหน
นะ ท่านหมูละ แต่ว่า ฮะ
ไก่ที่ท่านแล้ว
กินนี่ฮะ ทุกคน ห้อยยังขุ่นๆเลยนะ เฮาอยู่ในแผนกนำห้อยทุกคน นี่ห้อยใหม่ๆนี่ พุด สี่คนนะพุดตามกันขึ้นมา ส่วนสามคนไปลัด พี่ห้อยขึ้นมา เอ้า มุ่งมันได้เนี่ย บ่อยู่นี่บ่ มียังนี่ มียังเจ้าอ่ะ เออหางหมู จะไปทางไหนบาด ฮะต้องมึงเนาะ อืม หางใหม่ๆนะเนาะ เปิดมึงด้วยฮะ มันอยู่แบบใดวะ อ๋อบักละนาเนาะ เอาก็เรียกว่าเจ้าไปรัดของเขา พี่พี่ ห้อยหมูก็ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นไป ห้อยหมู ทีมงานนำห้อยแล้วนี่ <laughs> งูงูเขียวหางใหม่ตัวนี้
ไป โอ้ยานเลย
เอาผ้ามาดู ที่จัดการมัน
อ่ะ
หาเห็นหอยมันนอนทุกคน บ่มันนอนอันนี้นะ ไปไปมันมานอนในนี้ละ อยู่ในนี้ก็นอนทุกคนสองจุดเลยในนี้ มันเริ่มเมื่อยแล้วนะหมูกะ ใกล้แล้วแหละ โอ้ลง
มันลงช่วงสั้นของเรา
มันลงตัวนี้สั้นนะพี่ โอ้มันหากระลงแล้วได้นี่
โอ้ที่บุ่ม
มาโถคุณนะ ห้อยถล่มทลายลงเลย โอ้โถสูงสั้นขนาด อืม อืม นี่ ขี่แตกข้ามองเลยมันนี่ คือสิเมื่อยยางขนาดนี้ หลักฐานปะ
หลักฐานชัดเจนเนาะ
หลักฐานชัดเจนเขามาถึงทางแล้ว
บ่ไกลเนาะนี่ปะ
มันเมื่อยแล้วเนาะ นี่ก็มุ่งเก่าหมูอีกอันนี้ก็ ปอด ทีมงานแกะรอย ตอนนี้รอยก็เริ่มสีหายแล้วเพราะว่าฝนตกใส่
คอยก็เมื่อย
แล้วทุกคนห้อย ตีนยังคุ้นๆอยู่
ทีมงานเท่ากับเมื่อยแล้ว
ทีมงานนำห้อยเฮากับเมื่อยแล้ว หิวเข่าทุกคนเด้อ ตอนนี้สามโมงแรงแล้ว ยังไม่ได้พ่อเข่าเลย นำห้อยเบิดมือมานี่ เจอแต่ห้อย ทุกคนตอนนี้ พากันมาโฮมแล้วก็ นายพรานเพิ่นว่ามีคนยิงทางนาเลย แต่ว่ายิงกระหอก หมูอันที่เฮานำมันก็แตกไปเลย สรุปแล้ว บ่ได้ ถือว่าได้นำห้อยเบิดมือมานี่ เจอแต่ห้อยกับขี้ ขี้ก็อายตวดอยู่วะ ก็ชีท่านชีท่านเหนือบ่ทันมัน ไปเลาะ
เป็นไง
โอ้เถอะ เมื่ออยู่ชุมเจ้าเอ้ย โอ้ อาเถอะ คลิปนี้ก็นำหมูกับบ่ได้ทุกคนเลย จะได้ก็จะได้มอดคลิปไว้สำนี้เด้อทุกคน ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็มอดไว้สำนี้แหละโอ้เมื่อยขนาดมื้อนี้ ตอนนี้ยังอยู่ด้านยาวไป ยังบ่ทันฮอดแคมป์นะ ถ้าติดตามคลิปหน้าทุกคน